เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะมื้อนี้แม่น้องณดามาตามน้าสาวพี่น้องน้าสาวฝันเห็นแม่เพิ่นพี่น้อง ลูกสี่คนฝันฝันเห็นแม่ทุกคนเลยพี่น้อง ก็จะเลยถือกันเบิดบ้านเลยพี่น้องเด็กอายุแม่เพิ่นแปดสิบสามเลขออกสามแปดพี่น้องหากว่ารับชมเลยค่ะ ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องณดาพาโชคเลยนะคะ ขอบคุณค่ะเอ้ยมาปั่นวิวให้แม่ไอ
เนื้อแห้ง ร้อยหนึ่งแน่นี่เด้อ
ไอ้หน้าสาวแม่ค้ามาขายเนื้อให้พี่น้องเอ้ยคุณเอ้ยมาขายเนื้อขายสมพี่น้องคุณนะ
เออ อีหยังข่อยเหียอะไรยะถ่วง
อีหยังล่ะ
หำจักอีหยัง
อีหยังเหียเงินเลี้ยนเงินเลี้ยนเหียบ่
ยังไง เอาประวัน
ถึกบ่เลขเจ้า
บ่เหลว
อืม
มันเพิ่นเว้าสู่ฟังอยู่หังบ่ซื้อก็ยังว่า
อืมพูดน่ะ เสื้อ
เป็นหมามืดตำข่อยสามคนผู้อื่นเขาถือ่มืด
เต แม
สามสี่คนเฮียนไม่ถือ
บ่ถือแต่เสาหัว
ฝันเห็นแม่
บ่บ่ถึกแต่เสาหัวอยู่นี่
แม่อยู่แม่เพิ่นมาบ่ได้เว้าหยังเนาะว่าอยู่สามแปด
เออเพิ่นมาเพิ่นก็ไปบอกอยู่กินข้าวนำกันก็บอกอยู่
อืม
แม่สาวเราก็เว้าอยู่
บอกบ่ทุกคนอยู่หั่นสิบกว่าคนมาบอก
มึงดูพี่น้องเพิ่นมาขายเนื้อเนื้อหยังเนี่ย
เนื้องัวค่ะถุงละร้อยเนื้อแห้งค่ะ
เนื้องัว
โอ้
โอ้พอซื้ออยู่เนาะ
สุดยอด ถูกถูกถูก
อืม
อืมถูกอยู่ร้อยหนึ่งนะ
ร้อยหนึ่งค่ะร้อยหนึ่ง
สั่งมาถึงเลขแท้เนอสิเมา
อืม
บ่ถือกระซอยรถจ้า
แยกมาใหม่
อันสมกระสมงัวห่อละยี่สิบบาทจ้า
ดูดูพี่น้องเอฟ
ห่อใหญ่ๆเลย
ซี
อืม
เดี๋ยวปล่อยลงคลิปลงไป เอฟ ซี ก็สิว่าส่งไหมเหรอ
เออเอฟซีส่งไหมส่งไหมส่งไหมแต่
ถูกเนาะ
อันนี้อะไรอะไรอะไรสิบบาทบ่
อะไรยี่สิบ
อ๋ออะไรยี่สิบบาทพี่น้อง
ห่อใหญ่ๆตัวถามแม่สาวทั้งอร่อยทั้งใหญ่นะถามยายสาวดู
อ๋อใหญ่ใหญ่
ส่งทั่วไทยบ่ล่ะแม่
แต่ว่า แต่ว่าแม่น้องได้กินบ่ได้เขาเป็นมะเร็งเขาบอกให้กินเนื้อ
แม่ส่งทั่วไทยบ่ล่ะ
ส่งตัว
ส่งทั่วไทย
ส่งได้ว่าแต่มีที่อยู่ให้
เออ
นั่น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 บ่เล่นบ่ได้ดิ
แม่เนื้อเป็น ร้อยหนึ่ง
ว่าว่าอีหลีล่ะ
ถือได้พี่น้องเลย
ส่งไปฮอดอันบุญอันเนี้ยก็ดูใบก็ส่งไปแล้วแหม
รูใบป้า
บอกเบอร์โทรแม่เอาบอกบอก
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าศูนย์สี่หกสี่เก้าจ้า
เอาเอาอีกรอบ
ศูนย์เก้าสามศูนย์เก้าศูนย์สี่หกสี่เก้า
นะผู้ใดสนใจพี่น้องเนื้อแห้งถุงละร้อยส่งทั่วไทย
เนื้อแห้งเด้อ
ส่งทั่วไทยนะคะแม่ยังผู้นี่
ส่งทั่วไทย อันนี้ แม่เอ
แม่แม่สมก็มีราคาห่อละยี่สิบบาทห่อใหญ่
เอคนสวยแห่งคำเหมือดแก้ว
เนื้อติดมันพี่น้อง
แมนมันแห้งหลายเลยรูปทึนถ้า
เอามา
แต่แต่เนื้อเป็นมันก็ได้สตากสองโลจะได้โลหนึ่งมันบ่แต่มันซูมพ่อหนึ่งบาดนี้มันแห้งเกิน
จ้ะ
มันได้ซ้ำนี่หนึงแหมธรรมดาแต่เนื้อเป็นก็สามร้อยหกสิบหรอ
ร้อยหนึ่งถือว่าถูกเลยนี่เนาะเพราะว่าเนื้อส่วนมากมันแพงไหมจ๊ะ
แมน แมนแมนนั่นล่ะร้อยหนึ่งแถวนี้ก็ซื้อกินเหมือนล่ะ
ไปไปปุ่น
เครียดเห็นเหมือนล่ะเจ้าเงี้ยไหน
เส้นกินเลย ป้าเฮาก็สิบ่ได้เส้นเด้อ
สมกับห่อละยี่สิบบาทห่อใหญ่
เลขบ่ถูกแม่
อ๋อเพิ่นเพิ่นให้เส้น
จ้ะ
เลขบ่ถูกแม่
บ่ แต่ละตนแม่ค้าเนาะ
เลขก็บ่ถูกพี่น้องเอ้ยง่ายท้องปางงางอีแล้ว
อ้าวย่ามนั้นมันก็สิถือกันไหม
ใส่ถุงใส่ถุง
ถ้าเป็นงวดที่แล้วเนาะออกสามแปดนะลูกพี่เนาะ
ใส่
เออ เอฟ ซี เรา
ยายเราเฮ็ดยายพิการหนังหั่นล่ะแม่เพิ่นเป็นผู้เฮ็ดสมมันเฮ็ดแซ่บ
เอาเอาแม่นะแม่นนทิยาอดนนไหมค่ะพี่น้อง
จ้าชิมมื้อเด้อกันแซ่บนี่โอ้ย
แถมบ่แถมถุงบ่
มาโลด เอ้อแถมถุงแถมถุงค่ะแม่เนื้อก็แพงอยู่
แถมถุง ซื้อเนื้อแถมถุงค่ะ
ค่ะ
ใช้ระบบเงินอยู่เงินน่ะ
ซื้อเนื้อแถมถุง <laughs> จะดีเลยเนาะ
สามสาม
แต่น้าสาวเพิ่นนั่งทาน
ยายดาวกัน
พุ่นน่ะตะเปาะอยู่
บอกลูกชายถือร้อยหนึ่งยายดาวแม่แป้ง
อืม จ้ะพอเลขออก
ไอ้คนก็ถือ
พอเลขออก
นะคะแม่ แม่สาวที่นนทิยาลงไปมื้อเช้านี่เด้เนาะ
หมู่บ้านนี่งามแรง
เมื่อวานยัง
ถ่ายมื้อวานแต่ว่าลงมื้อเช้า
เออลงมาเศร้าไหมจ้ะ
เย้
แม่น
มันมัน
คนกระเบิงอยู่ได้จ้ะคนกระเบิงอยู่เอฟซีเพิ่นกระเบิงอยู่
มันมันลงไม่ทันเหมือนมันถ่ายตอนมืดๆมันบ่เป็นลงตอนเช้า
ลงตอนเช้า
เฮาถ่ายไว้นี่เฮาเก็บไว้แต่ลง
แม่นจ้ะ
มันช่วงช่วงกระชั้นชิดนี่ก็คือลงพรุ่งนี้จังซี้ค่ะ
จ้อ อืม
นี่เด้คลิปเพิ่นน่ะฝัน
มีแตลูกเพิ่นฝัน เพิ่นยายแป้ง
จะไปใส่บาตรให้เพิ่นผู้แล้วฝัน
กลับไป
ที่ว่า
พ่อ
กินข้าวนำกันซุมื้อ
ฝันเห็นแม่เนาะ
ฝันเห็นแม่
เว้าซุมื้อ
ได้ไปใส่บาตรให้
แล้วไปใส่บาตรให้
อยู่หั่น
แม่
เพิ่น
หมู่ข่อยหังมาเอาหูใส่
บอกย่าเช้าอยู่แม่ซื้อเลข
บ่มีดวง
หมู่ข่อยมันมันสิบ่มีดวงเนาะยายจะว่าบ่
แปดสามแน่เด้อพะนะเพิ่นเลยซื้อ
คนบ่มีดวงจ้ะ
บ่มีดวงมีแต่น้อย
คนถูกเป็นเทวเทวดาคนบ่ถูกก็เป็นเป็นคน
ฟัง พ่อใหญ่ไผพ่อใหญ่ไผว่าโจกลอตเตอรี่ออกมาแล้วแม่นบ่
จ้ะ
เพิ่นเลยว่าเอานี่ข่อยซื้อเลขตัวนี้พะนะเพิ่นสามแปดแปดสามห้าสองสองห้าห้าสิบคูณห้าสิบ
แม่ แม่สาว
นั่นข่อยก็เห็นได้ยายแป้ง
แม่สาวเพิ่นฝันเห็นบ้านแม่เกี่ยม แล้วก็ฝันเห็นแม่เพิ่นแม่เพิ่นมาหาอายุแปดสิบสามปี บ้านสามสี่หลังฝันเห็นคือกัน
คนเห็นแม่ผู้เดียว
เพิ่นก็ไปใส่บาตรให้แม่เพิ่นอายุแปดสิบสามเลขออกสามแปดล่างพี่น้องเอ้ยนะคะนนทิยาปล่อยคลิปนี้ลงไปตอนเช้านะคะ ลงมื้อนี้นะคะลงตอนเช้าเนาะ
แม่นจ้ะ
นะคะพ่อแม่พี่น้องเอฟ
ของของแม่
ซี ผู้ใดโชคดีก็มาทำบุญกับแม่สาวเด้อค่ะนะคะ
แม่สาวเพิ่นเป็นคนพิการพี่น้องเพิ่น
คนพิการ
เพิ่นพิการ แต่ว่าเพิ่นก็ไปไสมาไสได้อยู่พี่น้องแต่ว่า
ไปได้ที่ว่าเพิ่นทำงานบ่ได้เนาะ
อืมแต่เฮ็ดงานบ่ได้จ้ะเฮ็ดงานบ่ได้
เอาหมดพอดี
ฝันแม่นเนาะ
ฟันแม่นคักพี่น้อง
แม่โชคดีบ่
โชคดีห้าสิบบาท
อืมได้ห้าสิบบาทอ๋อพ่อบ้านซื้อเนาะแม่เนาะ
โอ้พ่อบ้านเพิ่นได้พ่อบ้านเพิ่นซื้ออืมจ้ะ
เพิ่นก็เว้านั่งนำกันก็เว้าเขา
อืม
ก็บอกสู่คนหมู่บ้านยายใหญ่ผู้ใหญ่
ฝันเห็นยายเห็นยาย
อ๋อ
ว่าอย่า
ซื้อเอาแน่
บอกไปเบิด
โฆษณาหลายบอกน้อง
แปดแปดสามสามแปดอยู่ซั่นล่ะหมู่ข่อยก็ใส่หูเรื่องบ่ซื้อ
นั่งเฮียนใหญ่บอกเขาซื้อเลขกันผู้ใดถือให้ใส่นำแม่เด้อก็วางสิแหละเนาะจ้าบอกเพิ่น
อื มอืม งวดที่งวดศูนย์ศูนย์เข้าเนาะพวกหนูบ่ได้มา
กับเขาหัง
จ้ะ
สัมภาษณ์
บ่ได้มาสัมภาษณ์
ได้
แล้วงวดที่หนูมาสัมภาษณ์บ่เข้าเนาะเว้นแล้วมาเข้างวดนี้อืมเข้าเว้นงวด
บ่ทันมา บ่ เว้น แม่นมาเขาฝันฝันเห็นแม่เนี่ยตะกี้ก็ถือดูอยู่กับของแม่เนี่ยบ่ได้สัมภาษณ์จักเทื่อฝันเห็นแม่ได้แม่ล้ม
ยาย ข่อยบัดคิดไปพ้อหรือบ่
บัดนี้ฝันเห็นเพิ่นมาเสียบ่นุ่ง
ข่อยคิดไปพ้ออั่นพ่อบ้านไอ้โยด
เลยว่าโอ้ยสิถือเลขได้แล้วแม่สิไปใส่บาตรให้ดอกยามมื้อเช้าก็ไปใส่บาตรให้เพิ่นเลยนะ
เมื่อเราตายบ่ ออกอีหลี
อื
มาที่ยี่สิบเอ็ด
ม
ให้เพิ่น
เอาอีลั่นซุมมื้อนั้นบ่ถือแต่เสาหัว
บ้านบ้านนี้คนถือหลายบ่แม่
ฝันเห็นคักฝันเห็นเนี่ย
ถือหลายคนอยู่
ในตระในในในตระกูลเพิ่นน่ะบ่ถูกแต่เสาหัวเพิ่นว่าเอ้า
บ่ถือแต่ไอ้แพ้แล้วคน
อืม
บ่ถือแต่หมาสามตัว
ไอ้แพ้ว่าแม่ไหม
โทษเด้อพี่น้องเพิ่นว่าบ่ถูกแต่มาสามโตเพิ่นว่า
เบียร์มาให้หมาแพ้กินแน่ว่าซั่น
หมาแอ่หมาแพ้หมายา
อืมลูกหลานถือกันแทบทุกคนผู้ละผู้ละ
อืม
ผู้อยู่กรุงเทพก็ถือ
สี่สิบห้าสิบพอได้ค่ากับข้าวเนาะแม่
อืม
อ่า
อ๋ออยู่กรุงเทพก็โทรบอกกันบ่
สองหนึ่งก็บ่กลับ
บอก บอกหลาน
เพิ่น
อืม
ยาย
อืมฝันแม่นให้เนาะ
เป็นคือของยี่ป่องเนี่ยป่องรอก็บอกเลย
เพิ่นมาเพิ่นก็บ่ได้เว้าหยังพากันซื้ออายุเพิ่น
ที่เฮ็ดงานนำกันกับเพิ่นแย่
อันฝันเห็นถือกันเพิ่นดูอยู่กับแม่มานี่ทางบ่ซื้อเท่าหลายแต่กี้ถือละยี่สิบบาทอยู่
ถือไอ้แย่สิโตเอาเทื่อละห้าบาทสิบบาทแหม ยายหมอนเลยว่า หากินซ้ำนี่ละมึง ตอนไปขายของแหมไม่ป่องผู้จัดการ
คันเห็นแม่ ไปเยี่ยมหลานอยู่สาขามโอ้มักเลขสามแปดแปดสามแท้ พอดีหลานมันก็เลยซื้อให้เลยถือนะยี่สิบบาท
อื ม
บัดนี้มาก็มาฝันอีกเอื้อยซุ่มเอื้อยก็ว่าฮึ ซื้อผู้ว่าบ่หลายคนปานใดนะ
มันออกตัวกลับเนาะคำออกตรงๆให้สิได้หลายจ้ะ
เฮาก็บ่รู้จัก เออเฮาก็บ่จักว่าสิออกตัวใดเนาะ
เนาะแมนอยู่จ้ะ
แม่นผู้ใดสิรู้
อืม
ถ้าหนูฝันว่าได้ปลานิลสามตัวหนูยังตีแปดสามเจ็ดสามเนาะมันออกสามแปด
อืม
เอฟ ซี ส่งไลน์มาให้เบิ่งเป็นกำลอตเตอรี่มีแต่แปดสามแปดสาม สามแปดบ่เอาเอาแต่แปดสาม
อืม จริงๆมันต้องจริงๆเด้อที่เจ้าฟันเลขมันต้องขึ้นต้นได้สามพอป้าสามตัวจะมาแปด
ก็บ่รู้แล้วจับปลาเนาะก็ว่าได้ปลาสามตัวมันต้องเป็นสามแปด
โอ้ยจับปลากับสามเป็ด พระเจ้าพอตีเป็นแปดสาม
แม่การตีการออกมันตีง่ายแต่นี่
เออแม่นเนาะ
เอาตัวบนนี่แม่หยังก็
อ้าวมันก็ซ้ำถูกแล้วแป้งก็
สองหนึ่ง
มันก็ซ้ำถือแล้ว
ตรงๆ
ว่าติสองหนึ่งเตะอัน
ตัวกลับซื่อๆไหมจ๊ะ แม่นแต่สองสองหนึ่งข้างบน
สองสองหนึ่ง
อืม
แม่ยายไม่ถือเลขตัวนี้อยู่
อืม
เอา
สองสองหนึ่ง
โทรไปบอกฮอดย่ามื้อเช้าแม่ซื้อเลขอันแปดสามสามแปดให้เด้อพะนะ
อืมโทรไปบอกเบิดซุคน
บอกเพิ่น บอกเพิ่นอยู่
เพิ่นซื้อบ่ล่ะคะ
มื้อเช้า เพิ่นบอกลูกชายเพิ่นซื้อให้อยู่
อืม
ลูกชายเพิ่น
ฝันแม่นให้เนาะ แต่ละครั้งนี่สิฝันใกล้ๆเลขออกหรือว่าฝันต่องวดแม่
เลาะเลขสิออกนี่ฝันเขาที่แรกบ่ฝันดอกบัดเลขนั่นฝันหลายเรื่องหลายราวคัก
อืม
งวดอันศูนย์ศูนย์นี่คือกันบ่ซื้อเลขจักเทื่อบ้านบ่ถือดูแต่กี้
อืม
ก็บ่ซื้อศูนย์ศูนย์นี่แต่ว่าแปดสามสามแปดนั่นฝันเห็นแม่นี่ สิเป็นมันอยู่
อืม
เอา
เห็นว่าได้ไปใส่บาตรให้เพิ่นเนาะ
ไปใส่บาตรให้เพิ่น
เพิ่นมาให้โชคเนาะอืม
บากราบฮวันยามใดแม่เอ้ยมาบอกเลขนะหั้งทุกข์หั้งยากหั้งบ่มีเงิน
เพิ่นเพิ่นตายจักปีแล้วแม่
ว่าให้เพิ่น ยายเอิงอีแม่ตายจักปี
อืม
ตาโดนคักไหม
โอ้ตายแต่โดนแล้วเนาะ
ตาโดนคักเหรอ
ตายแต่โดนแล้ว
อืม
อืมถ้าผู้ใดโชคดีก็จั่งมาทำบุญกับแม่สาวเด้อค่ะโทรมานะคะศูนย์เก้าแปดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าสามสี่เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ
อันนี้เบอร์แม่น้องอันดาเด้อจ้ะเด้อบ่ได้ฉีดบุญกับแม่สาวบ่ได้ถือบ่ได้โชคดีนะแม่สาว
นะคะ นะคะจั่งมาทำบุญนำเพิ่นช่วยค่ากับข้าวค่าน้ำค่าไฟเพราะว่าเพิ่น
เด้อ อืม จ้ะ
เอ่อเป็นคนพิการนะคะเพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานไสเด้อค่ะ
แม่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานบ่แม่เพิ่นบ่มีรายได้อิหยังพี่น้อง
นนทิยาเลยมาเป็นสะพานบุญให้นะคะ
นี่เบอร์โทรของแม่น้องระดานะคะ
แต่ว่าคน คนจั่งซี้ฝันแม่นเนาะ <laughs> เลขเลขสิอยู่นำคนจั่งซี้เด้อพี่น้อง
เลขสิมักอยู่แม่นจ้ะ นี่เบอร์โทรแม่น้องระดานะคะ
มันมันบ่แม่นว่า
ศูนย์เก้าหกเก้าสามหนึ่งเก้าสี่หกสองเด้อค่ะเด้อผู้ใดโชคดีนะแม่เจ้า
จนว่าพี่ไอ้พี่เคยอยู่นี่ว่า รู้จักแต่เลขแปดสามสามแปดสี่หน้าเจ้าว่าซั่น้
แม่น้องดาพร้อมจะเป็นสะพานบุญให้เด้อจ้ะเด อ
เจ้าคือว่าแต่แนวเดียวแต่ว่าซั่นคือว่าว่าตัวอื่นนะ
เออเนาะ
อืมว่าบ่ได้
ฝันเห็นเลายามใดมันชอบออกอายุเนาะ
ฝันเห็นแม่บ่ได้สิมันออกอายุเพิ่น
ปี มันสิมีปีปีหกสี่หกห้าสามแปดออกตั้งหลายเที่ย
ออกดูคักเขามาขายลอตเตอรี่งวดนั้นฝันเห็นแม่
ออกดูปีนั้น
ว่าสิเอา แต่ว่าเอาอันไอ้สินว่าเอาลอตเตอรี่นะอัน อันนะ คันบ่เอาแม่เอาเป็นคู่เลยว่าซั่นสามแปดแปดสาม
แต่แต่ว่าแต่ว่าก็
บัดนี้ออกมาแม่นอีหลีโอ้ยเสียดายนำก้น
พูดถึงเนาะแต่ว่าก็ก็ก็เงิดอยู่ได้เพราะว่าลูกสี่คนฝันเห็นแม่เบิดทุกคนจังซี่แม่จ้ะ
เพิ่นเฮ็ดให้ฝันเนาะเพิ่นมา
เอาจังว่าอั่น
เนาะ
ให้โชคเขาให้
อือยายอยู่ล่างคือกันก็ฝันเห็นแม่พะนะ
อืม
บาดนี้เจ้าของมาฝันแล้วก็เลยได้ไปใส่บาตรให้เพิ่นเลย
จ้ะ
ใส่บาตรให้เพิ่นก่อนนะ
แปลกเนาะ
เพิ่นเพิ่นกลับบ้านเพิ่นกลับเป็นสาวอีกดีซั่นว่าเพิ่นสิได้กลับเพิ่น
อืมเพิ่นเพิ่นมาให้โชคลูกหลานเนาะ
อืม
เพิ่นสิ
คลิปนี้เราลงมื้อเช้านี้เนาะแม่
ลงมื้อเช้านี่ข่อยลงหกโมงเช้า
น่ะ
มีหลักฐานนะคะว่ามันบอกแต่ปากเปล่าพี่น้อง
ลงตอนเช้าเลยนะคะหลักฐานมีนะคะ
แม่น้องดาลงประมาณหกโมงเช้า
ลงตอนเช้านะคะแปดสาม
จ้ะ อืม ผลออกแปดสามเดี๋ยวของแม่สาวมันออกตัวกลับพี่น้องเด้อ
นะคะผู้ใดอยาก ที่เฮามาเป็นสะพานบุญให้แม่สาวเพราะว่าเพิ่นเป็นคนพิการแต่ว่าเพิ่นฝันแม่นเด้อพี่น้องบ่เข้าทุกงวด
แม่น อืม
แต่ว่าก็เว้นงวดเนาะ
เว้นงวดบ่ได้เข้าทุกงวดพี่น้อง
นะคะ ถ้าผู้ใด
ไม่ได้เข้าทุกงวดแต่ว่าเข้านำแน่
อยากทำบุญกับเพิ่นก็ติดต่อมาเด้อค่ะศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม สี่ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ ติดต่อนนทิยาโดยตรงโทรมาคอมเมนต์มานะคะนะคะเจ้าจะจะมาตามแนวทางของแม่สาวให้อีกนะคะถ้าผู้ใด ทำบุญกับเพิ่นในนนทิยาตามส่งให้แม่ยืนยันว่าสิให้อีกบ่งวดต่อไป
รุ่นเอาอีกไหม ฝันมันก็ก็สิให้คือเก่าหั่นล่ะ
<laughs> ฝันก็สิให้แม่นบ่แม่
<laughs>
ให้บ่ได้แพงเมืองฝันจนว่าใหญ่ว่าเนาะวันเว้ยอย่าโฆษณาหลายคนสิได้ยินนำหลายเอ้า
นะคะเพิ่นบ่แพงเลย
เอา
ยายกันสิ้นเฮามีเฮาก็ได้ซั่นล่ะก็ว่า
อืม แม่น
อืม
ซี้ล่ะว่า
คำมันสิถูกเฮาสิโฆษณาเบิดบ้านเบิดเมืองก็
มันว่า มันมันบอก
ก็เลยว่าแม่แป้ง
ถูก
อันข้อยไปเอาข้าวขึ้นเล้ามาแต่บ้านน้อยบ่ข้อยมาซื้อให้เลาหว่างเที่ยงแม่ข้อยก็ได้ยี่สิบบาท
ออด
อืม
ออดซื้อเลขให้เด้อคันถูกแล้วให้เฮาใส่นำแม่เด้อเออว่าซั่นแกว่าออด
จ้ะ
อืม
หมู่บ้านออดออดอันเฮียนอยู่หั่นล่ะ
จ้ะ
จ้
ศาลา
จ้ะ
า
บอกแกแกออกมากินเบียร์อันอยู่นี่
อืมจ้ะ
คันคันคันมันสิออกบอกคนก็ออกคือเก่าบ่
เฮียน
บอกคนเป็นล้านเป็นสิบก็ออก
แม่
แม่นก็เลยว่ายายว่ายายเว้าหลายโฆษบอกโฆษณาหลายว่าซั่นเอายายคันสิถูกมันก็ถูกเท่าล่ะคันบ่ถูกก็บ่ถูก
คือเก่าพี่น้อง
เพิ่นย้านมันบ่ออก
ก็เลยว่าย้านบ่ออกหั้นนะ
จ้าอ๋อเพิ่นย้านบ่ออก
เฮาก็บ่รู้ว่ามันสิออกตัวใดเฮาคือกันเฮาก็บอกไป
จ้าจ้าบ่มีผู้ใดรู้เนาะแม่เนาะให้เป็นแนวทางอ้าวขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะ ที่แบ่งปันแล้ว
จ้า อือ
แม่เลาฝันอีกจั่งสิมาตามนะคะถ้าผู้ใดทำบุญกับแม่สาวเดี๋ยวนนทิยาก็จะนำส่งให้นะคะ
จั่งมาอีกเขา